สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวรพาสนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทางช่องเชฟปรุงบอลนิวส์นะครับมาพบกับผมในช่วงนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอาเซียนวงการฟุตบอลไทยรวมถึงเอเชียนำมาบอกกล่าวให้กับทางท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับมาดูผู้ที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราประสบความสำเร็จกันบ้างครับมาดามแป้งซึ่งก็เป็นหัวเรือใหญ่ในครั้งนี้นะครับในการรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างของทีมชาติมาอยู่ด้วยกันและก็สร้างความสุขให้กับแฟนบอลไทยครั้งแล้วครั้งเล่านะครับในฐานะของผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงที่เคยพาทีมชาติไทยของเรานั้นไปเล่นในฟุตบอลโลกมาแล้วสองครั้งสองครามาในครั้งนี้ครับมาดามแป้งก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายและก็สร้างความสำเร็จมาแล้วสองทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์แรกเป็นศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ทำให้ทีมชาติไทยของเรานั้นทะลุไปเล่นที่อุซเบกิสถานในรอบสุดท้ายซึ่งเราก็ได้เข้ารอบแบบปาฏิหาริย์และก็ไร้พ่ายเช่นกันและมาชุดใหญ่ในทัวร์นาเมนต์อาเซียนคลับในครั้งนี้เราก็ยังคงเป็นผู้ชนะที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายได้เช่นกันถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในยุคของมาดามจริงๆนะครับก็เล่นเอาผมอดที่จะชื่นชมมาดามแป้งไม่ได้จริงๆซึ่งแน่นอนว่ามาดามถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆของวงการฟุตบอลเดี๋ยวมาดูบทสัมภาษณ์ของมาดามกันครับซึ่งมาดามเองก็พูดทั้งน้ำตา หลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานั้นจากจุดเริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันในการเข้าชิงชนะเลิศและค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ทำผลงานอันยอดเยี่ยมด้วยการถล่มใส่อินโดไปสี่ประตูต่อศูนย์ซึ่งมาดามแป้งจะบอกว่าอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมาดามแป้งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ แป้งนะ แล้วก็ นักเตะทีมชาติไทยนะ ก็ดีใจมากมากมาก ดีใจแบบ น้ำตาจะไหลนะ ทัวร์นาเมนต์นี้มันเป็น เป็น ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญ มันไม่เคยไลฟ์อะไรจริงจังอย่างนี้นะ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญเพราะว่า เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพเนี่ย เป็นถ้วยแป้งคิดว่าเป็นถ้วยที่มีความสำคัญของคนไทยมาก เราเคยได้แชมป์มาห้าสมัย นี่ก็อีกก้าวหนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมกราเนี่ย เราเล่นอีกครั้งหนึ่งกับอินโดนีเซียนะคะ ก็ ก็ หวังว่าจะนำถ้วยนี้กลับไปให้เป็นของขวัญคนไทย แล้วก็ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะ ใน ในการที่ได้มาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลผู้ชายชุดใหญ่ อาจจะเป็นผู้หญิงคนแรกเลย ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่นะ ทั้งทางสมาคมนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ให้เกียรติแป้งนะ แล้วก็ ดีใจที่ ตั้งแต่รับตำแหน่งมานะตั้งแต่เลือกโค้ชมาเลือกมาโน่มาก็อาจจะค้านสายตาแฟนบอลไทยหลายๆคนนะคะวันนี้ก็อาจจะพิสูจน์ได้นะว่า ด้วยความพยายามเนี่ยเราก็มาถึงจุดนี้นะตอนเลือกกัปตันเจชนาธิปเป็นกัปตันนะคะก็เจเองก็ตอนที่แป้งเลือกเนี่ยเจยังไม่ทันรู้ตัวเลยเพราะตอนนั้นเขาเล่นเขายังแข่งซ้อมอยู่ในสนาม ก็โทรมาบอกว่าโอ้พี่แป้งเลือกผมจริงเหรอบอกว่าเลือกเลือกจริงๆเจเพราะว่าเจเล่นทีมชาติครั้งแรกปีสองพันสิบสองในถ้วยนี้ถ้วยซูซูกิคัพนะคะแล้ววันนี้เจเองก็ทำสำเร็จนะคะเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็เป็นกัปตันทีมที่ สมภาคภูมินะคะมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากนะคะทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย กวินนะคะกวินเนี่ยตองเนี่ยสูญเสียคุณพ่อของเขาไปเมื่อตอนบ่ายสามโมงนะคะด้วยโรคมะเร็งนะคะก็ในทีมเราก็ ตัดสินใจกันนะคะว่าคือตองนี่บินกลับไปดูคุณพ่อครั้งหนึ่งก็บินกลับมาใหม่ในทีมเราก็ตัดสินใจว่าถ้าวันนี้เราโชคดีแล้วก็ ถ้า ตัดสินใจหน้างานเลยถ้าโชคดีแล้วก็ถ้า เอ่อเรายิงนำได้เราจะเอากวินลงเล่นนะคะเพื่อให้ เรามีการพูดถึงในในห้องกันนะคะว่าเราอยากให้ตองเล่นวันนี้นะคะแล้วก็ มันเป็นความรู้สึกของนักบอลทีมชาติทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็ พูดกันนะคะว่าอยากให้ให้พี่ตองลงเล่นแมตช์นี้ด้วย นะคะ เพราะมัน คือมันปลื้มปริ่มตั้งแต่ตอนแมตช์ที่ผ่านรอบ semi-final ที่เราเล่นกับเวียดนามไปนะเพราะว่า อย่างที่แป้งบอกนะคะแป้งมารับตำแหน่งในช่วงที่หลายคนมองอาจจะมองว่าเป็นวิกฤตบอลไทยนะคะเอ่อคือ ranking เราต่ำกว่า เวียดนาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับว่าทุกชาติในอาเซียนเองเนี่ยก็ทุกคนก็อยากจะพัฒนากีฬาฟุตบอลนะคะ แล้วก็มัน แต่คราวนี้มันดีที่ว่าเรารวบรวมนักเตะทั้งรุ่นที่อยู่เล่นอยู่ทีมชาติชุด ชุดเก่าหลายคนไม่ว่าจะเป็นอุ้มธีราทรมุ้ยธีรศิลป์แดงดา แล้วก็อย่างอาเจชนาธิปเขาก็มาตอบรับทันทีที่ชวนนะคะแล้วก็ยังมา mix กับ หลายคนแหละอยู่ในชุดเก่าสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์ม่วงจันทร์นะคะนฤต้นนฤบดินทร์นะคะแล้วก็มา mix กับมันเป็นการผสมระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็เราอยู่กันอย่างครอบครัวทีมชาติไทยจริงๆนะมา mix กับรุ่นพวกสุภชัยสุภโชคหรือไม่กัน กันก็เป็นกัปตันทีมชาติอยู่ยี่สิบสามนะที่ที่ตอนที่แป้งไปแข่งที่มองโกเลียนะคะ ก็ยังมีน้องที่เกิดใหม่มากๆหลายคนเลยแป้งแป้งเชื่อว่าหลายคนแล้วก็ถือว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นโอกาสที่ได้ ทั้งโค้ชเองไว้แล้วเราก็ได้คิดว่า ได้เห็นศักยภาพของนักเตะหลายคนมาก ผมจะพูดไม่ได้เลยหลายคนไม่ว่าจะเป็นและกฤษดากาแมนะคะหรืออีกหลายคนเลยวิรเทพ เตอร์นะคะ อย่างพิธิวัฒน์อะไรอย่างนี้พิธิวัฒน์ก็โอเคติดมาหลายครั้งแล้วนะคะก็ หวังว่า ในวันที่หนึ่งเนี่ยจะสามารถ นำ ถ้วยนี้กลับไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยนะคะแล้วก็อย่างที่แป้งเคยพูดเสมอนะคะว่า มือที่ประคับประคองและพยุงฟุตบอลไทยคือแฟนบอลคนไทยผู้เล่นคนที่สิบสองเพราะว่า เสียงเชียร์ จากประเทศไทยเนี่ย มันดังมาถึงใจพวกเราที่อยู่ที่สิงคโปร์ มากๆเลยนะแล้วก็คนไทยที่มาเชียร์ที่สเตเดียมก็มาด้วยใจ อาหารทุกอย่างถูกส่งมาอย่างเต็มที่นะคะเพราะเราอยู่ในใน bubble นะคะไม่อยากจะบอกว่าเสียงเชียร์ของคนทั้งประเทศเนี่ย ก้องอยู่ใน ในหูพวกเราทุกคนและเราตั้งใจเล่นนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันที่ วัน ปีใหม่ใกล้จะปีใหม่ด้วยนะคะแล้วก็ เราก็หวังว่าวันปีใหม่เนี่ยจะทำให้ดีที่สุดนะคะแป้งคิดว่าวิกฤตของบอลไทยที่เราคิดกันว่านักบอลไทยเราเราอาจจะ drop ลงหรืออะไรนะแป้งเชื่อว่าไม่ใช่แล้วล่ะวันนี้นักบอลไทยได้พิสูจน์แล้วล่ะว่าศักยภาพของนักบอลไทยเนี่ยไม่แพ้ใครเพียงแต่ว่า เราอาจจะ อาจจะยังไม่ใช่ ครั้งนี้มันเป็นการที่น้องๆแป้งเชื่อว่าวิกฤตเนี่ยมันถูกแก้ด้วยพวกเราทุกคนหมายถึงน้องๆทุกคนด้วยเพราะว่าเขาเองก็รู้สึกว่า ranking ที่ต่ำลงเนี่ยทำยังไงจะทำให้ขึ้นซึ่งเราก็พูดกันตั้งแต่แป้งรับตำแหน่งแล้วว่าสิ่งที่จะค่อยๆคลี่คลายวิกฤตทุกวิกฤตก็คือเราเล่นให้ชนะ แล้วก็เริ่มพิสูจน์แล้วว่าเราก็ชนะ ทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสาม เราก็ไม่ได้แพ้ใครทัวร์นาเมนต์นี้เราก็ยังไม่เคยแพ้ใครนะคะก็หวังว่าวันที่หนึ่งเราก็จะไม่แพ้อีกนะคะก็ ขอบพระคุณจากใจนะคะแล้วก็ นะคะ ขอบพระคุณจากใจนะคะก็เดินทางกลับนะคะวันที่ สอง สองมกรานะคะเดี๋ยวจะแจ้ง flight อีกทีนะคะก็เป็นเรา เรา เหมา flight นะคะกลับนะก็แจ้งในที่นี้นะคะขอบคุณนะคะ
หนึ่งหมื่นคนคุณแม่
ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณขอบคุณจริงๆแบบ
หนึ่งหมื่นคน
แป้งก็ แป้งก็แก่แล้วอะตอนนี้จะตอนเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงตอนนั้นมันสิบห้าปีมันสิบสิบห้าปีมาแล้วตอนตอนตอนนี้อายุสามสิบนิดๆตอนนี้ห้าสิบห้านะก็ เป็นเป็นศักดิ์ศรีเป็นเกียรติยศแล้วก็ทุกครั้งที่มันอยู่ในตำแหน่งนี้มัน มันมีความสุข แล้วก็อินแล้วก็รู้สึกได้เกียรตินะคะขอบคุณจากใจนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณทุกเสียงเชียร์นะขอบคุณแทนน้องทุกคนขอบคุณแทนโค้ชนะคะแล้วก็เรามาถึงจุดนี้ได้ด้วยแฟนบอลชาวไทยนะคะ